สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาทำอาหารค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างค่ะพี่น้อง อย่างแรกก็คือ แกงจืดหัวไชเท้าค่ะ แกงจืดหัวไชเท้านี่ก็สไตล์หนูนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เครื่องที่ก็สิมีคือกุ้งแห้งค่ะ กับปลาหมึกแห้งค่ะ แล้วก็กระเทียมพริกไทยเนาะค่ะพี่น้อง ข่า ตะรากผักชีค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับปั้นก้อนค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึกนี่นะคะพี่น้อง ถ้าอยากให้มันพองค่ะ อยากให้มันพอง มันสุกง่าย มันบ่แข็งเนาะค่ะพี่น้อง แนะนำว่าให้เอาไปแช่กับขี้เถ้าเด้อค่ะพี่น้อง บางคนสิเบิ่งว่ามันสกปรกหรือมันอิหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอาปลาหมึกแห้งค่ะ ที่ไปแช่กับขี้เถ้าให้มันพองมันฟูขึ้นค่ะพี่น้อง จัก 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งค่ะ สิเฮ็ดให้ปลาหมึกนี่พองและบ่เหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ล้างออกดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่ค่ะ อันนี้เมนูโปรดหนูค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิผัดหลายเลยค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ หมูทงคัตสึ นี่ค่ะ หมูทงคัตสึนี่หนูก็หมักไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเวลาชุบแป้งทอดหนูสิเอาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้หนูบ่ได้ใส่อิหยังนะคะ ใส่แต่รสดีอย่างเดียวค่ะพี่น้อง แล้วก็จิ้ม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 ให้มันเป็นพุ่นๆ ค่ะ แล้วก็เวลาที่สิทอดชุบแป้งเนี่ยหนูสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดแกงจืดหัวไชเท้ากันก่อนค่ะพี่น้อง เตาแก๊สหนูใช้งานหลายค่ะ ไฟออกข้างหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือหมูสับค่ะพี่น้อง ที่หนูปรุงรสไว้ก็คือใส่พริกไทย ใส่น้ำปลา แล้วก็แป้งมันนิดนึงค่ะ เพื่อให้ความนุ่มนวลนะคะพี่น้อง แกงจืดหัวไชเท้าเด้อค่ะ ถ้ามีกระดูกหมู ซี่โครงหมูหรือกระดูกอีหยังก็ได้ค่ะ ซี่โครงหมูนี่แหละดีสุด เอามาแกงจืดสิแซ่บค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับหนูนั้นบ่มี แล้วก็ใส่หมูบดแทนค่ะ ที่จริงอะพวกหนูก็บ่ค่อยเน้นหมูนะคะพี่น้อง เวลากินแท้ๆ หมูนี่เหลือค่ะ สบ่เบิดค่ะพี่น้อง แล้วหนูก็จะใส่นี่ค่ะ กุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งลงไปค่ะ ปลาหมึกแห้งนี่ตั้งแต่ไหว้เจ้าสารทจีนพุ้นละ ตรุษจีนพุ้นละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมบุบแล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้จะเฮ็ดให้หอมชูรสขึ้นมาค่ะพี่น้อง แล้วก็สำหรับแกงจืดหัวไชเท้าของหนูเนาะค่ะ จะมีรสหวาน หวาน หวานอีหลีนะคะพี่น้อง แต่บ่ได้หวานแฮง หวานนิดๆ นะคะ แต่ว่าใส่น้ำตาลค่ะ เพราะว่าบางคนสิว่าแกงจืดหยังสิใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง แต่สำหรับแกงจืดหัวไชเท้านี่หนูจะใส่น้ำตาลกับผงปรุงรสค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะ เอาละค่ะ น้ำเริ่มเดือด หนูจะใส่หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ เฮาก็จะค่อยๆ ช้อนฟองไปเรื่อยๆ ค่ะ ฟองบ่นี้บ่แม่นหยังดอกค่ะ ฟองปลาหมึกกับฟองกุ้งแห้งที่เฮาใส่ลงไปค่ะ มันเริ่มเป็นฟองขึ้นมาค่ะพี่น้อง การที่เฮาใส่กุ้งแห้งกับปลาหมึกอะ บางคนก็สิว่ามันสิมีกลิ่นคาวนะคะ น้ำซุป แต่ว่าบ่แม่นเด้อค่ะ หอม พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ มันสิออกหอมนิดๆ หอมปลาหมึก หอมกุ้งแห้งค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูต้มให้มันเปื่อยจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวหนูสิพามาปรุงนะคะพี่น้อง ถ่าจักคราวค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หนูเคี่ยวมาได้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หนูก็จะเริ่มปรุงค่ะพี่น้องค่ะ พวกหมูพวกกระเทียมเริ่มลอยขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ น้ำตาลนี่พอหวานปลาแหลมซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาหวานเป็นหลักค่ะ เพราะว่ามันเป็นแกงจืดเนาะค่ะ แต่ว่าแกงจืดหัวไชเท้าสำหรับหนูนะคะ บ้านนี้ค่ะ ต้องใส่น้ำตาลหน่อยนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง เพิ่มความหอมของซีอิ๊วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าหัวไชเท้าสิเปื่อยก็ตักกินได้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ช่วงที่เฮาเคี่ยวเดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดผัดผักกาดเปรี้ยวกันต่อเลยค่ะ ผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่ค่ะพี่น้อง เฮาไปกันเร็วๆ เลยนะคะ เพราะว่าหนูทำบ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็หนูจะบอกว่าผักกาดเปรี้ยวเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่มักที่มันนุ่มแน่ค่ะ หนูแนะนำว่าให้เอาไปต้มค่ะ ต้มจัก 30 นาทีก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับเฮานี่หนุ่มๆ สาวๆ มีฟันดีๆ บ่ต้องต้มเนาะค่ะพี่น้อง เอามาผัดเลยก็แซ่บค่ะ แต่ว่าเฮ็ดให้แม่เรา เราผู้เฒ่าเราก็ต้องเคี่ยวให้เปื่อยแน่หน่อยนึงค่ะ ค่อยมาผัดค่ะพี่น้อง ขนาดหนูต้มปานนี้เด้อค่ะพี่น้อง ก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่เลยค่ะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจริงๆ เลยค่ะ มื้อนี้ผัดหลาย ใส่ไข่สองหน่วยค่ะพี่น้อง ใส่ผักกาดเปรี้ยวลงไป ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าจะสุกค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันค่ะ คนแฮงบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไข่มันเละนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เริ่มแรกมันก็จะใส่ผงปรุงรสก่อน ทุกคนสิแปลกใจว่าเป็นหยังอาหารหนูทุกคลิปต้องใส่ผงปรุงรสค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ชูรสค่ะ อาหารไทยเนี่ยหนูสิบ่ได้ใส่ชูรส หนูก็เลยใส่ผงปรุงรสแทนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะพี่น้อง เมื่อกี้ค่ะ น้ำปลาหน่อยนึงพอค่ะ เพราะว่าผักกาดเปรี้ยวมีความเค็มอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แค่นี้เฮาก็ชิมรสตามใจชอบค่ะ มักหวาน มักเค็ม มักจั่งใดเติมได้อีกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเฮามาต่อด้วยหมูทงคัตสึค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เฮาก็จะมาเริ่มวิธีทำหมูชุบแป้งทอดกันนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือไข่สดค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะเอาหมูนี่ค่ะ กลิ้งกับแป้งโกกิ แป้งกรอบอะไรก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กลิ้งกลิ้งจั่งซี้ละค่ะ แล้วก็เฮาก็มาชุบไข่ค่ะพี่น้อง ชุบไข่สิละค่ะ ชุบทั้งสองด้านเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่เนาะค่ะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ตามด้วยเอามาชุบเกล็ดขนมปังจั่งซี้ค่ะ อันนี้คือหมูทงคัตสึสไตล์หนูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังให้เข้าทั้งสองด้าน มักมากมักน้อย มักเกล็ดขนมปังหลายๆ ก็ชุบหนาๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง ชุบหนาๆ เฮาก็เอาไปชุบไข่อีกรอบนึง ก็มาชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบนึงค่ะ แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง มันก็หนา นี่ล่ะค่ะ หนูก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วชุบสีทั้งสองชิ้นจนแล้วเรียบร้อย เฮาก็เอาไปทอดค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง หลังเฮาชุบเกล็ดขนมปังได้จั่งซี้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะมาทำการทอดค่ะ เอาไฟอ่อนๆ ไฟกลางเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าขนมปังมันสุกเร็วค่ะ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุก ก่อนหมูสุกนะคะพี่น้อง เฮาก็ทอดไฟประมาณนี้ไปจนเหลืองทั้งสองด้านค่ะ ก็คือสุกกินได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เหลืองกรอบเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ค่ะ เกล็ดขนมปังกรอบๆ กินกับซอสค่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดค่ะ ถ้าเป็นผู้ลางคนเนาะค่ะพี่น้อง มักกะหล่ำปีซอยๆๆ ฝอยๆ ค่ะ ก็แฮ่งแซ่บคักค่ะพี่น้อง แต่อันพวกหนูบ่ค่อยกินกะหล่ำปีสดนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่กินจั่งซั้นค่ะ นี่นะคะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่ค่ะ หมูทงคัตสึกรอบๆ ค่ะพี่น้อง แล้วหนูจะทอดอีกชิ้นหนึ่งเนาะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่อยมากินกันค่ะพี่น้อง แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูสิให้เบิ่งหมูทงคัตสึของหนูค่ะพี่น้อง กรอบกรอบค่ะพี่น้อง กรอบอีหลีเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่จริงเนี่ยมันต้องสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะพี่น้อง แต่ที่นี่หนูย้านบ่งามค่ะ ก็เลยเอามาอวดแบบเป็นแผ่นจังซี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอันนี้ก็คือซื้อมาเลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอง เป็นน้ำจิ้มทงคัตสึแบบขวดจังซี่ค่ะพี่น้อง ซื้อแบบนี้มา อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกค่ะพี่น้อง แต่มันแซ่บอีหลีค่ะ แล้วก็ผัดผักกาดเปรี้ยวใส่ไข่ อันนี้คือเมนูโปรดหนูเลยค่ะ หนูมักมัก กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ได้ค่ะ แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ นิดๆ แล้วหอมของไข่ค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดให้เจริญอาหารมากค่ะ แล้วก็อันนี้คือแกงจืดหัวไชเท้าสไตล์หนูค่ะพี่น้อง แบบของหนูเลย แบบกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ เพราะว่าเนี่ยหนูจะใส่กุ้งแห้ง แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งเนาะค่ะพี่น้อง มันจะมีความหอมของสองอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่หมูบด ปกติจะใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง แต่หนูบ่มี แล้วก็มันก็มันนำค่ะ ใส่หมูบดดีสุดค่ะ แต่ว่าถ้าเฮามีกระดูกหมูต้มซุปหรือกระดูกหมูอ่อนนะคะ เฮ็ดก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็มีข้าวสวยฮ้อนๆ คือเก่าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วนมากินข้าวร่วมพากันค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้บ่มีหยังค่ะ มีแต่เฮ็ดกับข้าวสู่กินค่ะ บางมื้อว่างมีเวลาก็กินให้เบิ่งแหน่ แล้วก็บางคนจะว่าหน้าตาคือบูดคือบึ้งแท้เวลากินข้าวกินน้ำพี่น้อง บ่แม่นหยังเลยค่ะ นี่คือหน้าของหนูเป็นคนหน้าตาจังซั่นค่ะ บ่แม่นว่าคนหน้าบูดหน้าบึ้งเลยค่ะ เป็นคนบ่ค่อยยิ้ม คนองๆ แต่ว่าบ่แม่นว่าหยิ่งเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่ที่จริงนะบ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง แมงวันค่ะ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า